สวัสดีครับ Banna Garage ครับวันนี้มีวัยรุ่น pcx นะเอาไปติดตั้งมาจากที่อื่นนะสปริง Ohlins แต่เขาไปโหลดมานะครับใส่เป็นชุดสปริงโหลดด้านใน ขอแนะนำนะครับผม ไม่อยากให้เอาสปริง Ohlins เนี่ยแล้วก็ไปใส่กับตัวสปริงโหลดใส่เสร็จแล้วเป็นยังไงครับเตี้ยไหมฮะเตี้ยครับ แต่ว่าอันที่เขาไม่ชอบเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันแข็งครับกลายเป็นว่าเราใส่สปริง Ohlins แล้วต้องการความ firm นะครับความนุ่มสบาย กลายเป็นว่าแข็งซะงั้นนะครับก็จะกลายเป็นเสียของแล้วถามว่าแล้วถ้าเกิดผมอยากเตี้ยทำยังไงอยากเตี้ยใส่สปริงเดิมครับแล้วก็ใส่สปริงชุดโหลดหรือว่าซื้อสปริงโหลดนะครับผมมีจำหน่ายนะครับ YS ทักมาได้นะครับสั่งซื้อได้มีบริการจัดส่ง มีบริการติดตั้งแต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาสปริง Ohlins แล้วอยากมาโหลดอย่างเงี้ยแนะนำว่าอย่าทำเลยครับมันเสียของนะครับ เพราะเขาดีไซน์มาให้ใช้กับความสูงเดิมนะฮะมันจะนุ่มนะครับ อันเนี้ยแข็งแข็งจนขี่แล้วไม่มีความสุขนะครับ นี่ขี่มาจากบางกะปินะครับลูกค้าผมไกลๆทั้งนั้นฮะไกลกว่านี้มีไหมมีฉะเชิงเทราสมุทรสาครอะไรพวกนี้ยังขี่มาเลยนะครับ คืองานมันทำแล้วมันจบนะครับทำโช้คเนี่ยบอกเลยเจอหน้าผมเนี่ยแทบจะแค่ครั้งเดียวในชีวิตด้วยซ้ำนะครับแล้วครั้งอื่นๆบางทีก็ลูกค้าก็ขายรถไปแล้วหรืออาจจะมาคันใหม่ ทำแล้วไม่ต้องมา แก้แล้วแก้อีกนะครับเสียเงินแล้วไม่จบเนี่ยเป็นทุกข์นะครับผมประสบเหตุการณ์นี้มาก่อนนะฮะทำรถยนต์ซ่อมรถยนต์ซ่อมแล้วไม่จบสักทีเสียใจเสียกำลังใจมาทำโช้คที่เนี่ยบอกเลยโอกาสที่คนจะเสียใจน้อยมากนะครับเพราะว่า เราทำตามหลักนะครับเราไม่ได้เป็นสูตรผีบอกนะครับเราใช้โน้ตฮาวของ Ohlins นะครับทำเราก็ตามสเปคเป๊ะๆมาดูโช้คหน้า pcx นะฮะแล้วก็ถอดสปริงตัวยาวออกเพราะว่ามันแข็งนะครับ ถ้าเราอยากใช้สปริง Ohlins แล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์เดิมแล้วก็เปลี่ยนแค่สปริง Ohlins นะครับคือ มันเป็นการกำหนดมาตรฐานมาโดยผู้ผลิตนะครับก็คือ Ohlins นะครับถ้าเราเอา Ohlins แล้วไปใส่นู่นใส่นี่แล้วก็ไปบอกว่าสปริง Ohlins แข็งไม่ถูกนะครับคุณ setting ไม่ถูกต้องนะครับช่างที่ทำให้นี่มั่วได้ใจมากนะครับต้องทำให้เป็นมาตรฐานของ Ohlins นะครับอย่างที่ผมพูดอยู่เสมอว่าผมทำโช้คให้เป็นมาตรฐานผมจะไม่รับไปแผงสูตร นะครับนอกจากว่าคุณยังไม่ได้ใส่สปริงแบรนด์แล้วคุณอยากจะใช้สปริงเดิมมาโหลดอันนี้ผมทำได้มีชุดประหยัดนะครับมีชุดประหยัดขายนะครับพร้อมติดตั้งนะครับ เซ็ตน้ำมัน Ohlins นะครับจะพาไปดูสปริงนะครับสปริง Ohlins นะครับก็ต้องใส่ให้มัน match กับน้ำหนักนะครับสปริงเขาจะให้มาทั้งหมด2ชุดนะครับเลือกสปริงที่เหมาะสมกับน้ำหนักผู้ขับขี่นะครับไม่ใช่ไปใส่มั่วซั่วนะบางคนที่อ่านเยอะนะครับ อ่านเยอะดู YouTube เยอะนะครับก็จะแบบพูดเยอะนะกระซิบเลยนะกระซิบดังๆเลยนะไม่มีร้านไหนชอบหรอกคุณไปอวดรู้ นะครับถึงเขาไม่ได้พูดเขาบอกว่าอวดรู้รู้มากทำไมมึงไม่ทำเองนะเชื่อช่างแล้วกันนะครับเชื่อช่างที่เขา ที่เขาทำให้นะครับเดี๋ยวนี้หัวสปริงเขาจะมี number เขียนมาอยู่นะครับ มันจะมี 65 กับ 55 นะครับ ก็เลือกใช้ตามค่านะครับที่เหมาะสมนะครับกับน้ำหนักผู้ขับขี่นะครับ มาหาผมก็เชื่อผมนะครับ หรือว่าไปหาช่าง Ohlins คนอื่นก็เชื่อเขานะครับ เพราะว่าเรา training มาด้วยหลักสูตรเดียวกันนะครับ เก่งเท่ากันนะครับ เพราะว่าทุกคนทำบนมาตรฐานเดียวกัน สปริง Ohlins ก็เป็นสปริง linear ก็จะมีความถี่เท่ากันทุกช่วงนะครับ ก็เป็นสปริงแบบรถซิ่งนะ สปริงรถซิ่งเนี่ยจะเป็นสปริง linear จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีแผ่น shim นะฮะมาให้ปรับอีกทีหนึ่งแทนการ กลไกการหมุนนะครับ เพราะว่าฝาตัวนี้เป็นฝาแบบเป็นแฟลตนะฮะ ไม่สามารถที่จะปรับได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นโช้ครถเล็กนะ พื้นที่การปรับมันก็ไม่อำนวย มันไม่เหมือนพวก รถใหญ่ๆนะ พวก Forza X-Max นะในรุ่นเก่านะ รุ่นใหม่ก็ฝาก็เป็นแฟลตแล้ว แต่ว่าปรับได้นะครับ ก็ดีไซน์สวยงามนะฮะสำหรับ X-Max 300 2025 นะฮะติดตั้งเรียบร้อยนะครับสปริง Ohlins นะครับ ปรับแผ่น shim นะครับ ให้เหมาะสมกับน้ำหนักผู้ขับขี่นะครับ คันนี้ก็ยัง อยากโหลดนะครับ ก็แนะนำเป็นน็อตแบบน็อตกึ่งหลบนะครับ สไลด์แกนนะครับ ก็จะ โหลดได้โดยที่ค่าความแข็งของโช้คจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ผมว่ามันดีกว่านะครับ ผมว่ามันดีกว่า ก็ไปลงทุนไปซื้อน็อตตัวนี้มาแล้วกันนะครับ เนี่ยก็จะดีนะครับ อันนี้ลูกค้าเอามาให้นะครับ ผมไม่มีขายนะครับ อันนี้ก็คือการโหลดแบบใช้สปริง Ohlins ความนุ่มนวลของ Ohlins นะครับ แต่ว่าได้ความเตี้ย เพราะว่าเราสไลด์กระบอกขึ้นไป อย่าโหลดเยอะนะฮะสักนิ้วครึ่ง นิ้วหนึ่งอะไรเงี้ย เพื่อการขับขี่ ที่สบายขึ้นน้องผู้หญิงขี่ได้แล้วก็ได้ทรงด้วย ก็เรียบร้อยนะสำหรับการแก้ไขนะโช้คหน้านะอยากโหลดก็ไม่ต้องไปใส่ Ohlins นะครับ ถ้าใส่ Ohlins ก็อย่าไปโหลด มันเป็นมาตรฐานนะครับ คนเอาสปริงยาวไปถ่างกับสปริงยาวนะ มันก็ผิดมาตรฐานเขานะ มันก็ไม่นุ่มหรอกสนใจก็แวะมานะครับ setting โช้คหน้านะครับ จบได้ไม่บานปลายนะครับ นุ่มนวลนะครับ Ohlins ก็สั่งซื้อได้มีขายนะครับเดี๋ยวเราไปปรับเซ็ทโช้คหลังนะก็ส่งมอบรถได้นะครับ มาดูนะครับโช้คหน้านะครับ ได้ความนุ่มนวลกลับมาแล้วนะครับ เนื่องจากสปริงมันไม่ไปยันกันนะครับ เนี่ยจะมีจังหวะ rebound compression นะครับ นุ่มนวลนะครับ ดีๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ